สวัสดีครับผมชื่อก๊อฟนะครับ ก็เชื่อพระเจ้ามาประมาณ8ปีได้ นะครับช่วงที่ผมยังวัยรุ่นอยู่เนี่ยบางครั้งเนี่ย ผมก็ ยังตอบสนองแบบเนื้อหนังอะ เวลาที่มีปัญหาก็ กังวลทำธุรกิจ ไม่มีเงินไปจ่ายเจ้าหนี้ เราก็ลนเราไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไง แต่พระเจ้าก็คอยสอนผมเรื่อยๆสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือว่า ผมก็ขอ แล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น พระเจ้าจะตอบหรือไม่ตอบ ก็เป็นสิทธิ์ของพระเจ้า สิ่งที่ผมทำก็คือผม ก็ไว้วางใจเราอยู่บนโลกนี้ มันจะไม่มีปัญหามันเป็นไม่ได้แต่ว่าความสิ่งที่พระเจ้าต้องการก็คือว่าเรา จะมองกับปัญหานั้นยังไงคือผมขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าสอนตรงนี้นะเรื่องของความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงของผมแต่ก่อนผมก็นึกว่ามันจะต้องมีรถมีบ้านหรูๆ มีเงินเยอะๆแต่คำถามคือมีแล้วดีไหมมีก็ดีนะแต่ว่า เวลามี แต่ว่าสิ่งที่จะยึดว่ามันคือความสุขที่แท้จริงมันไม่ใช่ตรงนั้น ในสิ่งที่เป็นนิรันดร์หรือความสุขที่แท้จริงมันเริ่มมาจาก กฎของพระเจ้าคือความสุขที่แท้จริงมาจากกฎของพระเจ้ากฎที่ เริ่มต้นด้วยความรัก เวลาที่คือพระเจ้าก็ค่อยๆสอนในหลายๆหลักการหลักการหนึ่งก็คือหลักการเรื่องความรักแล้วผมนำไปใช้ยังไง ผมนำไปใช้เวลาผมไปหาลูกค้าเนี่ย <laughs> ผมจะท่องเลยผมรักเขา ผมรักเขาแล้วมันจะแสดงออกมายังไงมันจะแสดงออกมาด้วยความมั่นใจสายตา และความรู้สึกที่เรามีต่อเขามันทำให้เขา ไม่ว่าเราจะมีกลยุทธ์ที่ดีแค่ไหนไม่ว่าเราจะมี สินค้าดีแค่ไหน มันก็อาจจะเปิดใจเขายากแต่ถ้าเกิดเรามีความรักมันจะเปิดใจเขาได้ สิ่งนี้ทำให้ผมคิดว่า มาอยู่คือได้ใช้กฎของพระเจ้าแล้วก็นำมาประยุกต์กับ ในการทำงานคือในระยะทางที่ผม เดินติดตามกับพระเจ้ามาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ว่า พระเจ้าค่อยๆสอนเราทีละเรื่อง ทีละเรื่องเราล้มเหลวเรื่องนี้แล้วก็อุ๊ย มุมมองคนอื่น มันอาจจะมองว่ามันคือความล้มเหลวแต่มุมมองของผมผมมองว่ามันคือประสบการณ์ ทีละเรื่อง แล้วก็ทำสิ่งใหม่เอาล้มเหลวอีก ล้มเหลวอีกเอาไงดี ก็มันก็ บางครั้งมันอึดอัด แต่พอเราอยู่ในทางของพระเจ้าแล้วเราก็ผ่านมันพอเราผ่านมันแล้วมันก็ จะรู้สึกว่า เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นจากปัญหานั้น ยิ่งเราตอบสนองต่อปัญหานั้นด้วยวิธีการของพระเจ้า พอมองย้อนกลับไป มันไม่มีคำว่าเสียเวลา มันมีแต่คำว่าประสบการณ์ ประสบการณ์ก็จะทำให้เรา กลายเป็นคนที่ใช้งานได้ในพระเจ้าเมื่อเราใช้งานได้ ผมคิดว่าเมื่อเราได้เป็นคนเป็นภาชนะที่พระเจ้าได้ใช้ตามที่พระเจ้าเรียกจริงๆเราจะมี สันติสุข จริงๆท่ามกลางปัญหานั้น
สวัสดีครับ ชื่อแป๊ะนะครับ ก็มีโอกาสได้รู้จักพระเจ้าตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย ก็เริ่มผูกพันตัวตั้งแต่ จำได้ว่าครั้งแรกมาโบสถ์มาสำนักงานโบสถ์อะไรเงี้ยตั้งแต่อยู่วัดต้นสนอะไรเงี้ยเริ่มจากการช่วยงานสตาฟในโบสถ์ก่อนอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะรับผิดชอบงานมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนชั้นสร้างในคริสตจักรอะไรเงี้ยเริ่มจาก จำได้ว่าช่วงนั้นเป็นวันจันทร์อะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เมื่อเรียนชั้นสร้างของคริสตจักรเสร็จมันก็ยังมี ชั้นสร้างที่แบบเป็นวันอื่นด้วยเนี่ยแล้วก็ของกลุ่มแคร์ด้วยของกลุ่มดาวิดด้วยอะไรเงี้ยซึ่ง ตอนนั้นก็คือ มันมีเวลาอะไรเงี้ยเราก็ เรียนทุกชั้นอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่เห็น ก็คือเราสามารถเอาพระคัมภีร์เอาสิ่งที่เราเรียนเนี่ย ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อะไรเงี้ย คือก่อนที่จะเชื่อพระเจ้าเนี่ยได้มีปัญหาหนึ่งที่แบบ เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนอะไรเงี้ยทำให้เกรดการเรียนตกต่ำลงมาอะไรเงี้ยแต่พอวันหนึ่งที่เราเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยแล้วเราถูกสอนผ่าน การเรียนพระคัมภีร์อะไรเงี้ยมันทำให้เราเริ่มคิด แล้วก็เริ่มมีวิธีคิดที่ จะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้าอะไรเงี้ย เริ่มรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นแล้วก็เมื่อวันหนึ่งที่เรา เอาสิ่งที่เราได้รับเนี่ยไปสอนน้องอะไรเงี้ยหรือก็ไปใช้ชีวิตประจำวันของเราอะไรเงี้ย มันทำให้เรารู้ว่า พระเจ้าเปลี่ยนเรามากอะไรเงี้ยเปลี่ยนเราตั้งแต่ ให้เริ่มรับผิดชอบ ให้เริ่มทำสิ่งต่างๆให้เป็นคนกล้าแสดงออก ในมุมความรักของพระเจ้า เรารู้สึกได้ว่าเวลาที่เราท้อ หรือเวลาที่ ที่เราทุกข์อะไรเงี้ย สิ่งหนึ่งคือเมื่อเวลาที่เราเปิดพระคัมภีร์ออกมาอะไรเงี้ย บางครั้งสัมผัสได้ว่ามันมีถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ เราไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ย บางครั้งเวลาที่เรารู้สึกว่า มีบางเหตุการณ์อะไรเงี้ย ที่มันทำให้เราต้องน้ำตาตกอะไรเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งคือแบบ คือเราเห็นเราได้ยินเสียงพระเจ้าอะไรเงี้ยเราอ่านพระคัมภีร์อะไรเงี้ย สัมผัสได้ว่า พระเจ้าอยู่กับเรานะ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบ มันเขาเรียกว่าอะไรน้ำตาตกในอ่ะ มันโดนบีบจากสิ่งต่างๆเงี้ยแต่ก็เห็นในมุมที่แบบ มันมีเสียงเสียงหนึ่งที่บอกเราว่าเปิดพระคัมภีร์สิ แล้วเราก็ เปิดพระคัมภีร์อย่างเงี้ยช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แบบ เราจะอ่านพระคัมภีร์เยอะมากแต่เราไม่เข้าใจ อ่านเยอะจนแบบ จนวันหนึ่งก็นั่งคิดว่าพระเจ้าจะพูดอะไรกับผมอะไรเงี้ย แต่พอวันหนึ่งที่เรานิ่งแล้วเราก็ฟังเสียงพระเจ้าจริงๆเนี่ย ก็เลยรู้ได้ว่า บางครั้ง พระเจ้าก็ อยากให้เรานิ่งเพื่อที่เราจะฟังเสียงพระองค์ได้เนี่ย แล้วก็สัมผัสได้ว่า แค่เพียงเราอ่านพระคัมภีร์ในบริบทที่พระเจ้าให้เราอ่านอะไรเงี้ย เราก็สัมผัสถึงความรักที่แบบ พระเจ้าให้กับเราอะไรเงี้ย ดังนั้นเวลาที่รู้สึกทุกข์แล้วก็เวลาที่รู้สึกว่ามันท้อใจอะไรเงี้ย ก็จะสัมผัสพระเจ้าผ่านการที่เราอ่านพระคัมภีร์แล้วก็ประสบการณ์ที่เรารู้ว่าเวลาที่เรารู้สึกโดดเดี่ยวอะไรเงี้ย แต่เมื่อพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราอะไรเงี้ยสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ใจเนี่ย มันก็หายไปอะไรเงี้ยแม้ความทุกข์นั้นยังอยู่อะไรเงี้ยแต่เราก็ยังรู้สึกว่ามันมีทาง แล้วก็สิ่งนั้นมันก็มีทางออกเสมออะไรเงี้ย
สวัสดีครับชื่อพลครับ ตอนนี้เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนสาธิตเกษตรนะครับโครงการผู้ภาษาที่อมตะนคร ก็ทำงานเป็นหัวหน้าหลักสูตรภาษาอังกฤษนะครับในระดับประถมศึกษาด้วยนะครับ ก็ส่วนตัวคือได้มาเชื่อพระเจ้านะครับตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัยม.บูรพานะครับปี 2 จนตอนนี้ก็ประมาณสัก11 ปีนะครับ ชีวิตในการรู้จักพระเจ้าก็ในตอนเริ่มต้นก็คือได้ ลองทำงานรับใช้พระเจ้าในด้านต่างๆของคริสตจักรนะครับ ไม่ว่า ผู้นำเนี่ยก็จะให้ทำหน้าที่ในด้านต่างๆอย่างเงี้ยนะครับก็ลองฝึกฝนชีวิตนะครับในการ ทำงานเช่น ในการดูแลพี่น้องผู้รับใช้พระเจ้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็งานบริหารงานด้านอื่นๆนะครับที่ผู้นำเห็นว่าเรามีโอกาสที่จะได้ทำก็เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของเรานะครับจน เดินกับพระเจ้าไปสักระยะหนึ่งนะครับเรื่อยๆเราก็ได้ฝึกฝนชีวิตผ่านทางการทำงานในคริสตจักรนะครับในหลากหลายด้านแล้วก็จำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับก็ผู้นำก็ได้ท้าทายที่จะ มีส่วนในการ เรียนพระคัมภีร์นะครับโดยเฉพาะพระคัมภีร์ที่เป็นพื้นฐานชีวิตเลยก็คือพระคัมภีร์โทรานะครับใน5เล่มแรกของเบญจบรรณ ก็มีโอกาสได้มาเรียนพระคัมภีร์นะครับกับอาจารย์อ้อยเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับจน ในที่สุดเนี่ยคือจากการที่เริ่มต้นรับใช้จน มาถึงสู่เฟสในการเรียนพระคัมภีร์นะครับ เราก็ได้ ค้นพบนะครับ การทรงเรียกของพระเจ้าเนี่ยชัดเจนมากขึ้นก็คือในด้านของการศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะครับและการถ่ายทอดพระคัมภีร์ อาจจะเป็นเพราะว่า ส่วนตัวผมเป็นครูด้วยนะครับแล้วก็ชอบในเรื่องของรักในการสอน นะครับสอนหนังสืออะไรเงี้ยแล้วก็ พอ มีโอกาสที่เราได้กระโดดมาเวลาของพระเจ้านะครับในการเรียนรู้จากถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยก็เลย ใช้โอกาสตรงนี้นะครับที่เราจะลงลึกกับพระเจ้ามากขึ้นผ่านทางถ้อยคำของพระองค์ก็รู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าใช้เราไม่ได้ สมบูรณ์แบบอะไรนะครับแล้วก็พระเจ้าเนี่ยก็ขัดเกลาชีวิตของเราผ่านทางการเรียนพระคัมภีร์ โดยการที่ เราเป็นคนที่ได้มี concept มุมมองชีวิตที่เปลี่ยนไป แล้วก็ทำให้เรารู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามากขึ้นได้รู้ถึงแผนการน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นได้รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยมีพระประสงค์อะไรในชีวิตของเรา มากขึ้นมากกว่าที่เป็นคริสเตียนที่เป็นผู้เชื่อเฉยๆการที่ได้รับใช้ตามการทรงเรียกเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยได้ดำเนินตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและมีชีวิตที่ ตรงตามเป้าประสงค์ของพระเจ้านะครับและทำให้ชีวิตคริสเตียนเราเนี่ยเป็นชีวิตที่ ไม่ได้เป็นแค่ผู้เชื่อ เฉยๆแล้วเราจะมีความสุขในการเป็นคริสเตียนมากขึ้นกว่าในสมัยที่เรายังไม่ได้รู้จักการทรงเรียกของพระเจ้าด้วยซ้ำนะครับ ผู้นำก็เลยเริ่มที่จะท้าทายที่ให้เรามาเป็นผู้สอนพระคัมภีร์นะครับก็ได้มีโอกาสฝึกฝนในการสอนพระคัมภีร์ในการสอน โทราก็เรามาซ้อมสอนกับอาจารย์อ้อยก่อนที่จะมาสอนจริงอะไรนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับรู้สึกเป็นเรื่องที่ท้าทายชีวิตนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหถ้อยคำของพระเจ้านี่มีคุณค่ามากแล้วก็ในฐานะที่เราเป็นผู้ถ่ายทอดเนี่ยก็คือเราต้องรับผิดชอบต่อถ้อยคำของพระเจ้าเยอะณวันนี้ก็คือก็ยังรับใช้พระเจ้าในมุมของการถ่ายทอดถ้อยคำของพระเจ้าในชั้นเรียนพระคัมภีร์ที่คริสตจักรเนี่ยก็คือจะสอนชั้นปฐมกาลนะครับก็ในทุกวันนี้ก็ยังต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเหมือนกับที่พี่บอกว่า วันนี้ที่เรามีความรู้แล้วเราก็ยังอยากที่ต้องรู้อีกนะเพราะว่าพระองค์มีความล้ำลึกที่จะเปิดเผยให้กับเรามากขึ้น รู้สึกตื่นเต้นนะครับกับการที่รับใช้พระเจ้าในด้านนี้ก็รู้สึกว่า การฝึกฝนชีวิตในคริสตจักรเนี่ยเป็นกำไรกับชีวิตมากนะครับไม่มีขาดทุนเลยครับสำหรับคำว่าการรับใช้ผมรู้สึกว่าผมได้กำไรชีวิตนะ ตั้งแต่ที่รับใช้พระเจ้าเนี่ยในสมัยมหาวิทยาลัยหลายคนอาจจะมองว่าโอ้ยเรามาทุ่มเทในการรับใช้พระเจ้าแล้วเรารู้สึกว่าเราสูญเสียชีวิตในความเป็นวัยรุ่นไป เราอยากจะใช้เวลาในการไปเที่ยวเราอยากจะใช้เวลาในการไปเตร็ดเตร่หรือว่ามุ่งแต่แสวงหาการเรียนอย่างเดียว การมารับใช้พระเจ้าเนี่ยในตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นเนี่ยก็ทำให้ผมได้พบเพื่อนนะครับในวัยเดียวกันที่อยู่ในคริสตจักรอย่างเงี้ยครับแล้ว ก็มีเพื่อนที่คอยช่วยหนุนจิตชูใจนะครับแล้วก็มีพี่เลี้ยงนะฮะที่คอยช่วยแนะนำคอยช่วย ให้เรานั้นได้รู้สึกว่า ในวัยที่เหมาะสมของเราเนี่ยควรดำเนินชีวิตอย่างไร มากกว่าที่เหมือนกับหลายๆคือเหมือนกับวัยรุ่นทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะครับ ที่อาจจะยังไม่มีเป้าหมายในชีวิตแต่ว่า ผมยังได้รู้จักว่าพระเจ้าเรียกผมมาเนี่ยมีเป้าหมายคืออะไร ได้ทุ่มเทเวลาในการรับใช้พระเจ้าแล้วทุกวันนี้ก็ รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้ขาดสิ่งดีใดๆเลยนะ ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยนะครับคือผมก็มีครบทุกอย่างเหมือนกับที่ วัย อายุเท่าผมเนี่ยควรจะมีอะไรนะครับแล้วก็พระเจ้าให้มากกว่าด้วยซ้ำก็คือ ให้ชีวิตที่เรารู้ว่า เราเกิดมาเพื่อสิ่งใดเราพระเจ้าเรียกเรามาเพื่ออะไร แล้วก็พระเจ้าก็เติมพลังให้กับเราใหม่ๆตลอดเวลาก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาส นะครับในการรับใช้ตั้งแต่ ตอนที่เป็นวัยรุ่นจนทุกวันนี้อย่างเงี้ยครับ